สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มกุ้งตามสั่งนะคะ จะมานำเสนอเว็บแอปพลิเคชัน MorLam นะคะ โดย pain point ของเรามีดังนี้ค่ะ เนื่องจากการส่งข้อมูลผู้ป่วยผ่านช่องทางการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการ อาจสร้างความยุ่งยากและมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดที่ทำให้กระบวนการดำเนินงานมีความยุ่งยากมากขึ้น เช่น การส่งข้อมูลทางไลน์จะมีข้อจำกัดในด้านการเก็บอายุไฟล์ ทำให้ไม่สามารถย้อนกลับมาดูไฟล์ใหม่ได้ เมื่อมีการตรวจหรือนัดผู้ป่วยอีกครั้ง จะต้องทำการสอบถามประวัติและข้อมูลใหม่อีกครั้ง ทำให้เกิดการใช้งานในการดำเนินงานมากขึ้น และการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่เป็นระเบียบ เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ต้องการค้นหาข้อมูลและเอกสารนั้นๆ ก็จะต้องใช้การค้นหาเป็นเวลานาน และเพิ่มความเสี่ยงในการทำงานพลาด และไม่มีการจัดเก็บระเบียบข้อมูลค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Software Design นะคะ โดย Software Design หน้าแรกนะคะจะเป็น Login ค่ะ โดยหน้าเมนู Login นะคะ จะใช้ Username และ Password ที่ทางแอดมินสร้างขึ้นมาไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อ Login เข้าไปใช้งานในตัวของระบบค่ะ
โดยหน้าเมนูหลักนะคะ ก็จะมีการแสดงปฏิทินวันหยุดและวันสำคัญของแต่ละเดือน ในส่วนของด้านล่างจะแสดงจำนวนงานของสถานะงานต่างๆของแต่ละสัปดาห์ และแสดงแผนภูมิสรุปสถานะงานต่างๆในแต่ละเดือน
และหน้าต่อมานะคะ คือหน้าเมนูรายการการส่งต่อผู้ป่วยค่ะ โดยจะแสดงข้อมูลของผู้ป่วยที่ต้องการส่งต่อไปยังอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะ สามารถค้นหาข้อมูลการส่งต่อผู้ป่วยได้ในช่องค้นหาค่ะ เมื่อต้องการดูรายละเอียดข้อมูลสามารถกดไปที่คอลัมน์จัดการของรายการที่ต้องการค่ะ และเมื่อต้องการสร้างข้อมูลการส่งต่อผู้ป่วย สามารถกดไปที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลเพื่อสร้างข้อมูลได้ค่ะ
ในส่วนของหน้านี้นะครับ จะเป็นแบบฟอร์มที่ไว้ใช้สำหรับกรอกเอกสารสำหรับการส่งต่อผู้ป่วยนะครับ ตัวอย่างข้อมูลของเอกสารได้แก่ข้อมูลแพ้ยา ประวัติข้อมูลอาการป่วยในอดีต อาการป่วยปัจจุบัน การรักษาที่ให้ไปแล้วเป็นต้นครับ ในส่วนด้านล่างของแบบฟอร์มจะมีปุ่มแนบไฟล์ ซึ่งสามารถแนบไฟล์ที่ต้องการส่ง หรือเกี่ยวข้องกับแบบฟอร์มส่งต่อผู้ป่วยของใบนั้นๆได้ครับ ปุ่มด้านล่างจะมี ปุ่มร่าง ซึ่งสามารถร่างข้อมูลรอไว้ก่อน ซึ่งเมื่อข้อมูลพร้อมสามารถนำไปดำเนินการขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ปุ่มยืนยันคือการดำเนินการส่งต่อผู้ป่วยของเอกสารใบนี้ จะทำการส่งมอบไปให้โรงพยาบาล ที่ได้มีการกรอกข้อมูลไว้ครับ ต่อมาปุ่มยกเลิกคือการยกเลิกแบบฟอร์มนี้ ซึ่งคือการไม่ใช้แบบฟอร์มนี้อีกต่อไปครับ ในส่วนหน้านี้จะเป็นตัวอย่างข้อความที่จะมีการแจ้งเตือนเมื่อทำการกดปุ่มยืนยันครับ สำหรับหน้านี้จะมีตัวอย่างการแจ้งเตือนกรณีกดปุ่มยกเลิกครับ ในส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าที่ไปใช้สำหรับการเข้ามาดูรายละเอียดของแบบฟอร์มใบส่งต่อผู้ป่วยครับ ซึ่งสามารถเข้ามาดูได้จากหน้าเมนูการส่งต่อผู้ป่วยในคอลัมน์การจัดการครับ สำหรับปุ่ม consult ด้านล่างครับ เมื่อทำกดจะทำการส่งต่อรายการนี้ไปดำเนินการต่อในส่วนของการ consult ครับ และปุ่มยกเลิกจะทำการยกเลิกรายการนี้ ซึ่งก็คือไม่ใช้แบบฟอร์มนี้อีกต่อไปครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการแจ้งเตือนเมื่อมีการกดปุ่ม consult ครับ และส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างการแจ้งเตือนเมื่อมีการกดปุ่มยกเลิกครับ
ในส่วนนี้เป็นหน้าเมนูรายการประวัติผู้ป่วยค่ะ โดยจะแสดงข้อมูลประวัติของผู้ป่วย ซึ่งสามารถค้นหาข้อมูลจากวันที่หรือชื่อนามสกุลได้ค่ะ หากต้องการดูรายละเอียดข้อมูล สามารถกดไปที่คอลัมน์จัดการ ของรายการผู้ป่วยที่ต้องการได้ค่ะ สามารถสร้างข้อมูลประวัติผู้ป่วยได้ โดยกดปุ่มเพิ่มข้อมูล รวมถึงสามารถ Export ข้อมูลออกมาได้ โดยกดปุ่มดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ค่ะ เมื่อกดจัดการจากหน้าที่แล้ว จะเข้าสู่หน้าข้อมูลประวัติผู้ป่วยของคนนั้นๆ ที่ได้ทำการเลือกจัดการข้อมูลค่ะ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ของผู้ป่วย โดยหน้านี้ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ในส่วนนี้เป็นหน้าเมนูรายการ consult ค่ะ โดยจะแสดงข้อมูลของผู้ป่วย ซึ่งสามารถค้นหาข้อมูลผู้ป่วยจากวันที่ ชื่อนามสกุล หรือหมายเลข ไอ ดี ได้ หากต้องการ consult รายการผู้ป่วยคนใด สามารถกดไปที่คอลัมน์จัดการของรายการผู้ป่วยที่ต้องการได้ค่ะ เมื่อกดจัดการจากหน้าที่แล้ว จะเข้าสู่หน้าข้อมูล consult ตามที่เลือกจัดการข้อมูลค่ะ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ตามฟอร์มสำหรับส่งต่อผู้ป่วย โดยทีมการแพทย์สามารถติดต่อสื่อสาร โดยแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้ที่หน้านี้ค่ะ เมื่อกดปุ่ม Refer จะแสดงหน้ายืนยันส่งต่อรายการ consult ขึ้นมา เพื่อยืนยันการส่งรายการ consult ของผู้ป่วยค่ะ ในส่วนถัดมาสามารถกดไอคอนผู้ใช้บนแถบข้อมูลด้านบน เพื่อแสดงหน้าข้อมูลผู้ใช้งานได้ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ ของแต่ละผู้ใช้ และสุดท้ายนะคะ หน้าการแจ้งเตือนรายการงาน จะแสดงรายละเอียดของงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งการส่งต่อผู้ป่วย การ consult และงานอื่น ๆ ซึ่งสามารถดูหรือลบการแจ้งเตือนทั้งหมดได้ค่ะ
ต่อมาครับจะเป็นส่วน Software Architecture ครับ โดยจะมี User ครับเข้าเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นก็จะใช้ next dot js ในส่วนของ Front End ครับ แล้วก็ Back End จะมีส่วน JavaScript แล้วก็ Node dot js ครับ และส่วน Database ครับ ก็จะมี PostgreSQL แล้วก็จะมี ดี บี Viewer ครับ ซึ่งเป็นตัว tool ในการจัดการ Database อีกทีนึงครับ อันนี้จะเป็น workflow การทำงานคร่าวๆครับ ก็คือจะเริ่มต้นการทำงานมา จากนั้น login แล้วพอ login เสร็จแล้วก็สามารถไปได้ สาม หน้าครับ ก็คือจะมีหน้าประวัติผู้ป่วย หน้า consult แล้วก็หน้า refer ครับ โดยที่ consult สามารถไปที่หน้า refer ได้ครับ หลังจากนั้นก็จะจบการทำงาน แล้วก็จะเป็น workflow ของ login ครับ โดยเริ่มต้นการทำงานมาคือการเข้าสู่เว็บไซต์ แล้วก็เช็คว่ามีบัญชีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คือให้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลแล้วก็ยืนยันครับ แต่ถ้ามีก็คือสามารถเข้าสู่ระบบใส่ username password แล้วก็เช็คครับว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องก็ให้ ถ้าไม่ถูกต้องก็คือให้เข้าสู่ระบบใหม่อีกรอบ แต่ถ้าสมมติว่าถูกต้องก็คือเข้าสู่ระบบได้ครับ ส่วนนี้จะเป็น workflow ของ refer นะครับ เริ่มต้นการทำงานจากโรงพยาบาล A ที่ต้องการจะสร้างบัตรผู้ป่วย แล้วก็สามารถแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยได้ แล้วก็ยื่นยืนยันการส่ง refer ไปบันทึกข้อมูล แล้วก็ส่งแจ้งเตือนไปยังโรงพยาบาล B ครับ จากนั้นโรงพยาบาลได้รับการแจ้งเตือน และจากนั้นก็จะพิจารณาว่าตอบรับหรือว่าจะปฏิเสธครับ ถ้าตอบรับก็ยืนยันแล้วก็ตอบรับ ถ้าปฏิเสธก็ปฏิเสธคำขอและพร้อมระบุเหตุผลครับ จากนั้นก็จะส่งแจ้งเตือนไปยังโรงพยาบาล A ครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล จากนั้นก็จบการทำงานครับผม นี้จะเป็น workflow ของ Case History ครับ โดยเริ่มต้นการทำงาน login ก็มีประวัติผู้ป่วยไหม ถ้าไม่มีก็คือให้เพิ่มประวัติ ถ้ามีก็คือสามารถแก้ไข แล้วก็ เข้าถึงประวัติผู้ป่วยได้ครับ Workflow Consult ครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูล refer ครับ แนบเอกสาร อัปเดตข้อมูล พิจารณาว่า refer ได้ไหม กับถ้าไม่ก็คือระบุเหตุผลแล้วก็จบการทำงานครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็น E R diagram ของ database ใน table ที่จะมีครับ ก็จะมี user info hospital list doctor info patient info medical record แล้วก็ referral ครับ
จะมาต่อกันที่ Software Requirement Specification นะคะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ ก็คือเพื่อออกแบบและพัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วย และการจัดเก็บข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลค่ะ มาต่อกันที่ฟีเจอร์นะคะ โดยฟีเจอร์แรกนะคะ จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้สำหรับการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย โดยจะรวบรวมได้ทั้งข้อความ รูปภาพ และเสียงได้อย่างครบถ้วนนะคะ เพื่อให้ทีมการแพทย์สามารถมีข้อมูลที่ครบถ้วนทุกอย่างในการวางแผนดูแลรักษาและดูแลผู้ป่วยค่ะ ฟีเจอร์ต่อมานะคะ เป็นฟีเจอร์ที่ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลของผู้ป่วย ที่สามารถค้นหาได้อย่างง่ายและรวดเร็ว เพื่อลดเวลาในการค้นหาข้อมูลที่จำเป็นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฟีเจอร์ Consult โดยเราสามารถแชทหรือติดต่อสื่อสารกับทีมการแพทย์ผ่านแอปพลิเคชันได้ โดยระบบจะมีการบันทึกประวัติการสื่อสารทั้งหมด เพื่อให้ทีมแพทย์สามารถติดตามและทบทวนข้อมูลได้ค่ะ ต่อกันที่ฟีเจอร์การ refer ผู้ป่วยนะคะ โดยเราสามารถกรอกข้อมูลการขอ refer คนไข้ได้ง่าย เนื่องจากมีหน้า ยู ไอ ที่ค่อนข้าง friendly ทำให้ง่ายต่อการกรอกข้อมูลค่ะ มาต่อกันที่ฟีเจอร์การล็อกอินนะคะ เราจะทำการล็อกอินเพื่อจำกัดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลคนไข้ทั้งหมดค่ะ ฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ เป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถ Export ข้อมูลของคนไข้ออกมาได้ทุกประเภทไฟล์ค่ะ โดยไฟล์ที่นิยมค่ะคือไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ มาต่อกันที่ Tool Database และ System Software ที่เลือกใช้นะคะ โดยเบราว์เซอร์ที่แอปนี้ support นะคือมี Microsoft Edge และ Google Chrome ค่ะ ในส่วนของ Front End นะคะ เราจะใช้ Next.js ซึ่งเป็นเฟรมเวิร์กที่ใช้สำหรับการพัฒนาเว็บแบบ Open Source บริการเว็บแอปพลิเคชันที่ใช้ React ที่ช่วยให้เราเขียนเว็บได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากเขามีการ config และ set up ฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Backend นะคะ เราจะใช้ JavaScript เป็นภาษาโปรแกรมที่นักพัฒนาใช้ในการสร้างหน้าเว็บแบบ Interactive ที่มีลักษณะการเขียนเป็นแบบ prototype ส่วนมากใช้ในหน้าเว็บเพื่อประมวลผลข้อมูลที่ฝั่งของผู้ใช้งาน JavaScript สามารถใช้ทำงานได้ทั้งฝั่งหน้าบ้านและฝั่งหลังบ้านค่ะ และ Node.js คือ Cross Platform Runtime Environment สำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เป็น Open Source และ Library ที่ใช้สำหรับการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยภาษา JavaScript ค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้ข้อมูลจำนวนมาก และนิยมใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะ ในส่วนของ Database นะคะ จะมีเลือกใช้อยู่ สอง ตัว ตัวแรกนะคะก็คือ Postgres เป็นฐานข้อมูลแบบ Open Source ที่มีระบบการจัดการฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาก พร้อมการสนับสนุนความปลอดภัยและความแม่นยำในระดับดีเยี่ยมค่ะ ในส่วนของ DBeaver นะคะ เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเขียน เอส คิว แอล Query โดยสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลาย Database อีกทั้งยังรองรับหลายระบบปฏิบัติการ และยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างการ Import Export Data การสร้าง อี อาร์ Diagram และการตรวจสอบ เอส คิว แอล Code ค่ะ พวกเรากลุ่มกุ้งตามสั่งขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ